เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Cassius Tv อีกเช่นเคยนะจ๊ะ ก็วันนี้จะมาพูดถึง อ่า สกุลเงินเหรียญ bitcoins ซึ่งเหรียญ bitcoins เนี่ย เดี๋ยวสมัยสักครู่ครับ เหรียญ bitcoins เนี่ยเป็นสกุลเงินที่น่าจะมาจากญี่ปุ่นหรือยังไงนะฮะ ไม่ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เท่าที่รู้ก็น่าจะมาจากญี่ปุ่น เพราะว่ามัน bitcoins รองลงมาคือซาโตชินะฮะ มันจะเป็นเหรียญ อ่า หน้าตาเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันสามารถเอาเหรียญเนี้ยมาแปลงเป็นเงินได้ โอเคเนาะ แปลงเป็นเงินสกุลบาทได้ หรือว่าสกุลยูโร สกุลอะไรก็แล้วแต่ มันสามารถเปลี่ยนได้หมด แล้วที่เห็นเห็นกันที่เขาเล่นกันว่าว่ามันมีข้อเสี่ยงเสี่ยงเยอะนู่นนี่นั่นก็มันก็แล้วแต่คนคิดเนาะ สำหรับผม ถามว่าเสี่ยงไหมกับการหา หาสกุลเงินเหรียญเนี้ย เดี๋ยวผม ผมจะทำคลิปหาให้แล้วกันนะครับ การหา bitcoins มันมีหลากหลายวิธีฮะในการหามูลค่าของมันตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งเหรียญ bitcoins เท่ากับหนึ่งเหรียญ bitcoins เท่ากับ สามหมื่นหนึ่ง นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเทรดอยู่ปัจจุบันเนี่ยเลย วันที่สิบแปดเดือนหนึ่งเนี่ย ปีหกสิบเลย มันอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่ง หนึ่งเหรียญ bitcoins เท่ากับ สามหมื่นหนึ่ง ถ้าคุณหาได้หนึ่งเหรียญ คุณก็มีเงินใช้เลย สามหมื่นหนึ่ง แน่นอน นะฮะ เว็บสมัครในการเก็บเหรียญ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิป โอเคเนาะ เว็บหาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเช่นกัน แต่วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญว่ามันมีตัวตนจริงหรือไม่ มันคืออะไร โอเคเนาะ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่า นั่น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 ปุ๊บ มันโกงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า อ่า มีข่าวออกครับ เราก็ลองไปนี่เลย ลองไปดูเพราะว่ามันมีคลิปอยู่ ผมจำได้ ผมเคยไปนั่งดูอยู่ คลิปมันก็จะพูดถึงเหรียญ bitcoins กับการทำเงิน จริงหรือเท็จ สามารถทำเงินให้เราได้จริงหรือเปล่า โอเคเนาะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไปนั่งหาดู มันจะมีอยู่เว็บเนี้ยดังมาก เนี่ยไอรายการเนี้ย มันจะพูดถึง search ใน YouTube เจอแน่นอน ฮะ ก็มีคนหากันเยอะแยะนะฮะ แทบจะทั่วโลก อ่า ไม่ใช่แทบจะทั่วโลกเลย ทั่วโลกเลย ทั่วโลกเลยจริงๆ ซึ่งประเทศที่หามันแล้วจับจ่ายใช้สอยกับเหรียญนี้มากที่สุดคือประเทศจีนนะ กลายเป็นประเทศจีนที่ ที่มัน ให้ความสำคัญกับเหรียญ Bitcoin มากที่สุด ในปัจจุบันนี้ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคเนาะ ก็ Bitcoin คือสกุลเงินดิจิตอล ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของระบบเน็ตเวิร์กคอมพิวเตอร์ ที่สามารถใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตโอเค ก็จะมี หนึ่งการหาคือการขุดใช้โปรแกรมขุดบ้าง หน้าเว็บขุดบ้างอะไรบ้าง การหาฟรีบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากกับ คนไทยนะฮะไม่รู้ว่าทำไม นะฮะสามารถเอาไปจ่ายใช้เติมเงินก็ได้เติมเข้า wallet เกมก็ได้ หรือว่าจะแลกเปลี่ยนออกมาเป็นเงินไว้ใช้ก็ได้ นะฮะก็ค่อนข้างเยอะ ในหลากหลายวิธี โอเคเนาะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงแค่ Bitcoin ว่ามันคืออะไร มันเป็นเงินที่ใช้ได้จริงหรือว่าเป็นแค่ การหลอกให้คนเข้าไปลงทุนเฉยๆสำหรับผม ผมหาเนี่ย เข้าวงการเนี่ย Bitcoin เนี่ยพูดอย่างนี้เลยเข้าวงการ Bitcoin เนี่ย ทั้งการเทรด เทรดนี่ก็คือหนึ่งอันหนึ่งเทรด เทรดจะเป็นการเนี่ยครับเทรด อันนี้คือเว็บ บี เอ็กซ์ นะครับเทรดนี่จะเป็นการ เหมือนการเล่นหุ้นเนาะเรา เรามีอยู่แสนเหรียญแสนเหรียญซาโตชิ ก็คือยังไม่ถึงหนึ่งแสนเหรียญเท่ากับยี่สิบบาทเอาคิดเป็นบาทละกัน หนึ่งแสนเหรียญเท่ากับยี่สิบบาทตีกลมๆนะจริงๆมันมากกว่านี้นะ โอเคเนาะ ก็ หนึ่งแสนเหรียญเท่ากับยี่สิบบาทเราเอายี่สิบบาท เนี้ยที่เรามีเนี่ยมาขาย เออมาซื้อไม่ใช่มาขายซื้อก่อนต้องมาซื้อก่อน มาซื้อในเรท ในเรทตอนบิตคอยลงเช่นพวกตรุษจีนอย่างเงี้ยก่อนจะตรุษจีน ตรุษจีนทองจะขึ้น ทองขึ้นบิตคอยลง โอเคเนาะ ง่ายๆก็คือทองขึ้นบิตคอยลง พอบิตคอยเออไม่ใช่ทองขึ้นบิตคอย ถูกไหมวะ โอ้ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว พอช่วงตรุษจีนเนี้ย ทองมันจะขึ้นเพราะว่าคนจีนเขาจะให้ความสำคัญกับ ทองถูกไหมว่าเขาจะไปซื้อทองมานู่นนี่นั่นทำกัน ในช่วงเทศกาลตรุษจีน บิตคอยจะลงฮวบจะลงจาก สามหมื่น ตอนนี้ สามหมื่นหนึ่ง มันจะลงไปถึง สองหมื่นแปด หรือไม่ก็ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นห้า อย่างเงี้ยแล้วแต่ เราก็รอจังหวะเนี้ยที่มันลงปุ๊บเราเข้าไปซื้อบิตคอย แล้วเราก็เก็บไว้ เรามียี่สิบบาทเราซื้อบิตคอยในราคา สองหมื่นแปด เนี่ย ในเออในเรท สองหมื่นแปด ไม่ใช่ในราคาในเรท สองหมื่นแปด เนี่ย เราจะได้อยู่ประมาณแสนสองหมื่นมั้งประมาณนี้ โอเคเนาะเราจะได้มาฟรีๆ สองหมื่น ปุ๊บ เราซื้อมาแล้วแสนสองหมื่น เรารอมันขึ้นถึง สามหมื่น อีกรอบหนึ่ง พอผ่านช่วงตรุษจีนไปประมาณ สี่ห้า วันปุ๊บ มันกลับแล้ว ทีนี้ทองเริ่มลง พอหมดเทศกาลปุ๊บทองเริ่มลง บิตคอยน์เริ่มเด้งขึ้น คุณก็หาจังหวะที่คุณคิดว่ามันจะไม่ลง คิดว่ามันจะสามารถขึ้นไปอีก หรือว่าถ้าเกิดคุณพอใจในเรทนั้นแล้ว คุณก็ขาย คุณก็จะได้มา ได้เงินเพิ่มจาก อ่า ยี่สิบบาทที่คุณลงทุนไป คุณซื้อมาแสนสองหมื่น คุณขาย คุณขายได้ แสน เออ คุณขายได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท อ่า คุณได้เพิ่มมาห้าบาทแหละ ในการเทรดแค่นิดๆหน่อยๆ อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะ แต่ในคนที่เขาเล่นจริงๆอ่ะ เขาลงทุนกันเป็นหมื่น โอเคเนาะ เขาลงทุนกันเป็นหมื่นบาท แล้วเวลาได้มันได้ที อ่า สี่ห้าร้อย หรือ อ่า เอาง่ายๆตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท ถึงหนึ่งพันบาท ถ้าสมมุติว่าคุณลงทุน สองหมื่น คุณจะได้สี่ห้า เออ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน แล้วแต่จังหวะที่คุณเทรด หรือว่าแล้วแต่ แล้วแต่มุมมองของคุณ โอเคเนาะ อันนี้คือหนึ่งในการเทรด ซึ่งคุณต้องเข้า เข้ามาลองเล่นดูถึงจะรู้นะ อันนี้คือตัดออกไป ถ้าสำหรับสายฟรีนะ ยังไม่สนใจในการเทรด อ่า อันดับที่สองก็คือการหา หาบิตคอยน์ฟรี สายฟรีทั้งหลายในการหาบิตคอยน์ ซึ่งผมทิ้งลิงก์ในการหาเป็นคลิป คลิปหนึ่ง ทิ้งไว้คลิปหนึ่งแล้ว ก็อันนั้นก็ลองเข้าไปดูฮะ ก็คือมันเป็นสายฟรีที่ ที่ได้บิตคอยน์ค่อนข้างมาก กับเว็บนั้นนะฮะ ซึ่งมันไม่มีทางบินหนี เพราะมันเปิดมานานแล้ว โอเคเนาะ กับสายฟรี ซึ่งผมก็เป็นสายฟรีคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งหามาได้ค่อนประมาณนึง แล้วเอาไปลงทุนบ้าง เอาไปเทรดบ้าง แล้วก็ยังหาปัจจุบันนี้ก็ยังหาอยู่ โอเคนะ มันหาได้เรื่อยๆ มันอยู่ที่ความขยันของคน ซึ่งผมไม่ได้ทำอันนี้เป็นหลักนะ ผมทำงาน ทำงานปกติเลย กินเงินเดือน แต่ว่าเลิกงาน เลิกงานมาก็ใช้เวลาสักชั่วโมง สองชั่วโมงมาดู มาดูเกณฑ์กราฟหุ้น กราฟมันจะเป็นกราฟอย่างเงี้ยเหมือนหุ้นอะ เหมือนหุ้นเวลาเราเล่นนะ ก็มาดูกราฟบ้าง มาเคลมบิตคอยน์ฟรีบ้าง มาอะไรบ้าง อืม มาเล่นเกมแล้วได้ ได้บิตคอยน์อย่างเงี้ย โอเคเนาะ นั่นคือผมสายฟรี กับอีกอันนึงจะเป็นสายขุด สายขุด ซึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ขุดก็จะมีเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ บอร์ดต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดคุณมาดูโรงงานของเขาเนี่ย เขาจะขุดกันวันหนึ่งได้เป็น โอ้ย หลายหลายพันเหรียญ หลายพันเหรียญซาโตชิ หลายพันล้านเหรียญซาโตชิ ก็ตีเป็นบิตคอยน์ก็หลายหมื่นบาทเหมือนกันอะ หลายแสนอะ ดีไม่ดีเป็นหลักล้านหรือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน มันอยู่ที่ มันอยู่ที่โรงงานด้วย โรงงานบางโรงงานก็ได้น้อย โรงงานบางโรงงานก็ได้เยอะ แต่ส่วนมากเขาจะได้เยอะกัน เพราะว่าขุดอย่างเดียวไง แต่อุปกรณ์ค่อนข้างแพง แต่ซึ่งตรงเนี้ยเราตัดออกไปเราแค่มาดูว่าเขาทำงานกันยังไงเฉยๆ โอเคเนาะ ก็สายขุดก็จะมีเป็นหน้าเว็บบ้างครับ หน้าเว็บเช่น เว็บเนี่ยฮะ อ่า นี่ training จะเป็นเว็บเทรดนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ว่าเป็น ซึ่งผมก็มีแหละแต่ขี้เกียจเปิด โอเคนะ ผมขี้เกียจมาเปิดมันต้องเซตอะไรเยอะแยะไง เนี่ยอย่างอันเนี้ย เว็บบอท บอทเราจะมีบอทหน้าเว็บบ้าง บอทเป็นหน้าเว็บซึ่งมันจะให้แรงขุดเรามาประมาณหนึ่งประมาณนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ให้เราไปขุด แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการขุดเนี้ย มาซื้อแรงขุดเพิ่ม แล้วก็ปล่อยขุดวนๆอยู่เงี้ยทำเวียนเวียนไปเวียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอจะเห็นภาพเนาะ ก็คือ ได้เงินเอาเงินไปซื้อแรง พอเราก็ขุดไปได้สักพักหนึ่งเอาเงินไปซื้อแรง เงินไปเติมแรง เงินไปเติมแรง แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าแรงคุณ สามารถขุดวันหนึ่งได้ประมาณหมื่นเหรียญซาโตชิ หรือไม่ก็แสนเหรียญซาโตชิ คุณพอแล้ว คุณก็ไม่ต้องซื้อแรงแล้ว คุณก็ปล่อยมันขุดไป แต่ผมเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งผมคำนวณดูแล้วก็ ถ้าคุณอยากจะได้เดือนละหนึ่งบิตคอยน์ก็เท่ากับสามหมื่นตกเดือนละสามหมื่นนะ ถ้าจะ ไม่ถือว่าจริงจังนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าว่าเสริมเฉยๆนะจริงๆ ก็คือ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งคุณจะหาให้ได้หนึ่งบิตคอยน์ ซึ่งเหมือนผมเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าเดือนหนึ่งจะหาให้ได้หนึ่งบิตคอยน์ แล้วก็ วันหนึ่งอ่ะเราต้องหาให้ได้ สามล้านสี่ สามล้านสี่บิตเออสามล้านสี่ซาโตชิ ถูกต้องไหมเอาสามล้านสี่ไปคูณ คูณสามสิบ คูณสามเอ็ดก็ได้แล้วแต่ มันจะตกหนึ่งบิตคอยน์พอดี โอเค ก็ผมก็ต้องหาให้ได้สามล้านสี่ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณวันละแสน วันละแสนเพราะเพิ่งเริ่มได้ประมาณเดือนหนึ่งฮะเพราะว่าวงการนี้มันต้องทำนานนิดหน่อย ทำเป็นเดือนอะ ซึ่งผมก็ลองผิดลองถูกโง่ๆงูปลาปลาไป ก็ได้มาวันละแสนก็ถือว่าคุ้ม เนาะ ก็ เสียค่าโง่ไปบ้างในการ เอาไปลงทุนแล้วเว็บบินหนี คือผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะกับเว็บที่ไม่น่า ผมผมคิดว่าทุกเว็บไม่น่าเชื่อถือนะ แต่จะมีบางเว็บที่เราสามารถกอบโกยกำไรจากมันได้ โอเคเนาะ แต่บางเว็บอย่างเช่นสมมุตินะผมยกตัวอย่างเลยแต่จะไม่บอกว่าเว็บอะไร มันจะเป็นเว็บคูณสองคูณสองบิตคอย เราลงทุนหมื่นหนึ่งอีก ร้อยชั่วโมงร้อยชั่วโมงคือสี่วัน สี่วันมันจะคูณมาให้เราเป็นสองหมื่น ซึ่งเว็บเนี้ยผมเล่นไว้ตอนแรกผมลงไปหมื่นหนึ่งคูณมาสองหมื่น ผมลงไปอีกสองหมื่นคูณมาสี่หมื่น ผมแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นใช่ไหมรวบรวมรวบรวมมาได้ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนเหรียญซาโตชินะ ผมก็เลย ลงแม่งไปเลยแสนหนึ่ง เออ ลงไปเลยสองแสน ลงไปสองแสนกะให้มันโอนมาสี่แสนไง เรียบร้อยครับ รอบที่สาม เจ๊งฮะ แม่งไม่โอน แม่งปิดเว็บ มันไม่ได้ปิดเว็บหนี คือมันไม่จ่าย คือเป็นอะไรที่อันตรายนะ กับเว็บคูณทั้งหลาย แต่เว็บที่เป็นหน้าเว็บและให้เราบอทอย่างเงี้ย อันเนี้ย คุณเอ่อ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูเกี่ยวกับเว็บบอท เว็บสายฟรีทั้งหลายมีเยอะแยะ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ กับเว็บที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันแล้วได้เยอะจริง คือได้ค่อนข้างพอใจเลยกับการที่เรามานั่งเสียเวลาเนี่ย ถูกไหม ทุกนาทีของเรามันมีค่า เราต้องทำให้มันได้มากที่สุด ในการเล่นมัน ถูกต้องไหมฮะ คือผมก็หาเว็บที่มัน ไม่ต้องทำอะไรมาก หรือว่าทำมากแล้วได้มาก อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ กับสายลงทุนก็คือ เออ สายพนัน สายเสี่ยงก็คือ เอาไปเสี่ยง เรามีแสนหนึ่งเอาไปเล่น เล่น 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 ถ้าเกิดเราโชคดี เราหัวดี ดวงดี เราได้เงินคูณมา แต่ถ้าเกิด มันจะเป็นเว็บไฮโล เอาง่าย พูดตรงๆเลยเป็นการพนัน โอเคเนาะ การพนันเป็นไฮโล ซึ่งผมไปเล่น เล่นมา ผมเล่นอยู่สามเว็บ ก็ได้บ้าง เสียบ้าง ซึ่งผมเสียกับเว็บมันก็อยู่ประมาณสามแสน แต่ได้มาก็ประมาณสี่ห้าแสน หักลบกันแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ สองสามแสนเหมือนกัน สองสามแสนอยู่ประมาณเนี้ยไม่ทิ้ง แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่ แต่ มันก็เสียไปถูกไหม เราก็หาวิธีเล่นของเราเอง คือผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีอะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราเล่น โอเคเนาะ กับเว็บ Bitcoin ก็เข้าใจหรือไม่เข้าใจอันนี้ เดี๋ยวถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะ เดี๋ยวว่างจะมาตอบนะ จุ๊บๆ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึง หรือไม่ก็จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป โอเค กับใครที่สนใจหรือว่าอยากรู้จักมันมากกว่านี้ ไม่ต้องทุ่มเทเวลาให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่ทิ้งชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อมานั่ง ลองเล่นมันลองเข้าใจมัน แล้วคุณจะติดใจจริงๆ เหมือนผม ผมก็เริ่มโอเคกับมัน แต่ผมมีช่วงหนึ่งนะที่ เล่นกับมัน เนี่ยแหละ แล้วไปลงทุน สองแสน เนี่ย เรากว่าจะหามาได้ สองแสน ถูกไหม ตั้งหลายวัน คือตอนนั้นใหม่ๆไง หลายวันเลย เป็นอาทิตย์ได้มา สองแสน เราไปลงทุนเลย เออ ได้มา ห้าแสน เราไปลงทุนเพื่อที่ว่าจะเกณฑ์กำไรเข้ามา โดนปุ๊บผมคิดจะเลิก ผมเลิกเล่นมันประมาณสามวัน ก็เลยกลับมาคิดดูว่า เออ มัน คือมันก็ มีคนบอกอยู่แล้วว่ามันเสี่ยง ถูกไหม เราก็ควรจะเตรียมใจไว้ว่าอาจจะโดน หรือถ้าโชคดีก็ได้ ก็แค่นั้นเอง อ่ะ เนาะ ก็ปล่อยมัน แล้วก็มาหาใหม่ หาทางอื่น ซึ่งตอนนี้ก็โอเคครับ ผมก็ได้เงินจากมันก็ระดับหนึ่งอะ แต่ผมยังไม่ออกมาใช้นะ เพราะว่าผมต้องการทำให้มันได้มากกว่านี้ คือเราจะทำทั้งทีเราต้องทำให้สุดอะ ไม่สุดเดี๋ยวมันคาใจที่เราทำมาแค่นี้ปุ๊บเราโอนออกมาใช้ แล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่ เริ่มหาใหม่ เริ่มเก็บใหม่ ซึ่งใครจะทำแบบนี้ก็ได้ มันไม่ผิด แต่สำหรับผม ผมจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ย จากเหรียญที่ได้มาเนี่ย ไปลงทุนกับเว็บต่างๆ ลงทุนแล้วก็เก็งกำไรจากเว็บต่างๆ ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะสะสมให้มันได้ เนาะ ก็ตามนั้นแหละครับผม อย่างที่เล่าให้ฟัง แล้วก็อย่างที่บอกว่า Bitcoin คืออะไร ก็พอจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ผมก็คิดว่าน่าจะ นี่ก็พูดมาหลายนาทีแล้วแหละ เกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง ถึงหรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเว็บ คนที่สนใจก็เว็บสมัคร เอ่อ เว็บสมัครที่ว่าสามารถเก็บ เก็บสกุลเงินเหรียญ Bitcoin เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้าน ด้านล่างใต้คลิป ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์นะฮะ ลิงก์เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ ก็กดเข้ามาปุ๊บจะขึ้นหน้านี้ กดติ๊กถูกเลยฮะว่าฉันไม่ใช่ robot แน่นอน ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ติ๊กตามรูป คือมันจะบอกว่าให้เราติ๊กอะไร ก็ติ๊กไป กดยืนยัน รอสามวิฮะ อ้าว ไม่เลขไม่เดิน เดินสิหนู โอเคเนาะ สามวิปุ๊บกด get link เลยฮะ กด get link ปุ๊บ อ่า จะขึ้นมาเป็นหน้านี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว
เป็นหน้า YouTube ก็อันนี้จะเป็นวิธีสมัคร วิธีการเปิดบัญชีกระเป๋า Bitcoin ออนไลน์นะฮะ แล้วก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลย คุณก็ อ่ะ ดูเขาแล้วก็สมัครตามเขาไปนะฮะ โอเคเนาะ แค่นั้นเอง เราก็กดยืนยันใต้คลิปจบ ไม่ต้องทำอะไรมาก อันนี้เป็นการโปรโมทช่องให้เขาด้วยนะเนี่ยฮะ ต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกก่อน โอเคเนาะ ก็ให้ยอดวิวเข้าไป ง่ายดี โอเคนะ ก็คนมีคนให้ความสนใจกับ Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เป็นแค่หนึ่ง Channel นะ มีคนดู หมื่นห้าพัน ซึ่งมันมีเป็นร้อยเป็นพัน Channel ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณก็ลองไปศึกษาดู โอเคนะ อันนี้ผมก็บอกแค่การสมัครการอะไรเฉยๆ ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again yesterday ครับผม เจปืน จุ๊บจุ๊บ